ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าข้างในนั้นนะมีอะไรบ้าง โอเคครับ ก็จะมีกล่องนะครับใส่อุปกรณ์มานะครับ ของที่มาด้วยในกล่องนะครับก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟที่ใช้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีปั๊ม ปั๊มลมนะครับผม แล้วก็ปั๊มน้ำ แล้วก็ตัวต่อนะครับด้านหลัง ไว้ใส่กับเฟกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อฟลอยด์ท่อเฟกนะครับที่ส่งควันออกนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี port นะครับ ที่ใส่กับเครื่องนี้โดยตรง แล้วก็จะมี แผ่นโปรแกรม มีคีย์ล็อกหรือ ด็อกที่บางคนเรียกกันนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจนะครับผม ส่วนตัวนี้เขาจะเอามาให้ ในการติดตั้งหลอดนะฮะกรณี ช่างผู้ติดตั้งหลอด โดยที่ถอดหลอดมานะครับ หรือถอดอุปกรณ์มาแล้วมาติดตั้งหน้างานนะครับ แล้วก็สายรัด โอเค เดี๋ยวใส่คืนก่อน โอเคเดี๋ยวเราเก็บลงข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือรังผึ้งนะครับผม เราจะทำการตรวจเช็คเครื่องทุกเครื่องนะครับ ก่อนการส่งมอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่าด้านในเนี่ย มีความแตกต่างระหว่าง สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ห้าสิบวัตต์หรือไม่นะครับผม อ่าครับ ต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่ารูปลักษณ์ที่มันเปลี่ยนไปจากสีขาว เทากับสีแดงเทานะครับ ต่างกันยังไงนะครับ รูปโฉมภายนอกก่อนนะครับ จะมีความเว้าความโค้งที่ต่างกันนะครับ อ่าจะมีทรงที่เป็นลุคใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ข้างในนะครับก็จะมี ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เอาไว้ปรับแกนนะครับ แกน Z นะครับ ขึ้นลงนะครับผม หัวเลเซอร์นะครับ ตรงหัวนะครับ นะฮะ ไว้ใส่กระจก โฟกัสเลนเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ นะครับผม รูปทรงนะครับก็เหมือนกันกับเครื่อง สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ด้านในใช้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ หลอดเลเซอร์ใช้เหมือนกันขนาด เหมือนกันคือ ห้าสิบ วัตต์นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็เพียงแค่รูปทรงนะครับผม รูปทรงที่ จะดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งาน ชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ นะครับ ได้เครื่องมานะครับ เราก็ต้องตรวจสอบนะครับ เช็คดู ว่ามัน smooth หรือเปล่านะครับผม มีติดติดขัดขัดอะไรไหม ระบบรางลื่นไหลดีไหมนะครับ หลังจากที่เราได้เครื่องมานะครับผม เราก็จะตรวจสอบ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์ด้านข้างครับที่ใส่เข้าไปให้นะครับผม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นขนาด พื้นที่ใช้งานนะครับ ห้าสิบ เซนคูณสี่สิบ เซนนะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมี หนึ่ง power supply นะครับ ควบคุมหลอดนะครับ power supply ตัวนี้นะครับ เราเลือกที่จะใช้ power supply ใน หกสิบ วัตต์ไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า ในอนาคตถ้าลูกค้า อยากจะ อัปเกรดนะครับ เนื่องจากว่าลูกเครื่องลูกค้าเนี่ยตัดช้า หรือกำลังวัตต์น้อยเกินไปนะครับ ถ้าอยากจะได้หลอด หกสิบ วัตต์ใส่เข้าไปนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน power supply นะครับ นี่คือข้อดีของรุ่นนี้นะครับผม เราคำนึงถึง ลูกค้าเป็นหลักนะครับ ว่าอนาคตมันมีอนาคตอยู่แล้วนะครับ อ่าฮะ ต่อไปก็เป็น switching นะครับ บอร์ดที่ใช้นะครับ ก็คือบอร์ดของ Nano นะครับ เอ็ม ทู นะครับผม Nano เอ็ม ทู ทุกอย่างนะครับเหมือนกันกับเครื่องแดงเลยนะครับผม แล้วก็เราไปดูหลอดกันด้านหลัง ขนาดหลอดนะครับผม เป็นหลอดเลเซอร์นะครับ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ความยาว แปดสิบ เซนนะครับผม อ่า รูปทรงนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ มีผลยังไงครับ มีผลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ รูปทรงนี้จะแพงกว่า ตัวที่เป็น สีแดงนะครับผม อยู่ สามพัน บาทนะครับผม ในรูปทรงนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกัน แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไซส์ ห้าสิบ คูณ สี่สิบ เซนนะครับ มันก็จะแพงกว่าในรุ่น สี่สิบ คูณ สี่สิบ เซนนะครับ อยู่ ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับผม เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไซส์ที่ทำมาใหม่ครับ ไซส์ที่ทำมาใหม่ ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่า ของลูกค้านี่ ต้องการขนาดเท่าไหร่นะครับกำลังวัตต์เท่าไหร่ เราสามารถคัดสรรให้ได้นะครับผม โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยว เรามาดูการติดตั้งเพิ่มเติมต่อนะครับ